ดอกใหญ่ดอกงาม อืม อุบาทซะพุ่นน่ะ ดอกเห็ดอีหยังก็มาไปโพดแท้ อืม ฝนก็ตกใส่ ฮะ ป๊าดดอกงามแท้ อืม พุ่นน่ะขางามอุบาท นี่เหลาเอา แสบเด้เห็ดอันนี้ พุ่นน่ะ นี่พุ่นน่ะ งามเนาะ
อืม
สะอ่อนซ่อนสาด
เดี๋ยวไปหาเห็ดดำต่อ
ไปเฮา ดอกเห็ดดอกเห็ดอยู่ข้างทาง พุ่นน่ะ อืม เห็ดข้างทางเห็ดข้างทาง เห็ดนาแหล่ อืม เห็ดข้าวตอก คนฟินเขาจะเรียกเห็ดข้าวตอกหรือไม่ก็ เรียกเห็ดไอ้ละโงก ละโงกเมืองนอกเป็นเห็ดที่มีพิษนะคะอันตรายค่ะ อ่าอย่าเอามือไปแตะ ก็ได้แต่ชมเชยนะคะความสวยงาม เห็นไหมนี่เห็นไหม นี่สวยงามค่ะ ลายจุดขาวๆแดงขาวนี่จะสวยมากๆอืมสีตัดกันเนี่ยสวยมากจ้า เห็ดข้าวตอกว่าสั้น คนฟินแลนด์เขาเอิ่นเห็ดข้าวตอกจ้ะ เห็นบ่คุณนะ สวยมากเลย อืม อุบาทอุบายเด้ ปาดที่โต ปาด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  ใส่กระตาเลย คุณน่ะ เอ้า ฝนกระตกพ่อฝนโอ้ย โอ้ยมันอยู่ในไต่มอด
เร็วๆยายฝนตกฝนตก
มันอยู่ใต้มอดโอ้ย ปาด นี่
ฟ้าวฟ้าวยายฝนตก
ปาด โอ้ยคู่นี่ไหม อ่ะ
ตุ้ยเลยเด้อยายเด้อ
อือคุณน่ะ
ฟ้าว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 
อ้าย ไปปาดเปล่าน้ำฝน อือ อือถอนข่อยข่อยถอนซะเนาะไปเปล่าน้ำฝน ปาดเบิ่งในพี่น้องพุ่นน่ะขาเนี่ย พุ่นน่ะ เบิ่งขาเนี่ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ บักลึกหนึ่งอยู่ในหมอดพุ่นน่ะพุ่น อันนี้เท่าบ่เอา พุ่น ปาด <laughs> อุบาทอุบายแท้ ปานดอกไม้เอาโลด เป็นเห็ดหรือเป็นดอกไม้เนี่ย เฮ้ย มันซ่อนหลาย
ฟ้าวยายฝนตกเร็ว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 
เฮ้ย อะอะ
ยายเนาะเป็นตาแสบ ไปเฮาไปต่อ
ไป ไป
โอ้โหพูดว่าแดงๆนั่น
อุ้ยพี่ดอกหนึ่งยายพี่
ใส่
พี่บักงาม
ไปก่อน เฮ็ดเบื่อบ่เบิ่งดีๆเด้อดอกน้อยๆก็อย่าเอา
บ่อันนี้ อันนี้คือสิบ่เบื่อ โอ้ยบ่แม่นดอกยายบ่แม่นเห็ดเบื่อเห็ดอันนี้ละ นั่น
เออ
อ้า
เฮ้ยทากดี
ข่อยตกข่อยตกใจมันนิ่มมือ
เจ้าของก็ติ
เออเจ้าของเจอเจ้าของมันนิ่มนิ่มมือเอ้ย
มันกินได้ปะอันนั้น เน่ายัง
นี่ก็นะดอกนี้มันเป็นยังไง โอ้ยมันคือ
ไปบ้านเก่าแล้ว
มันอัน มันอันสูงอายุแล้วยาย
โอเค
แต่เงินเดือนเราได้นี่
เออ นู่นไปเอาในกล่องใหม่กล่องใหม่
เอาไว้ซะมัน ใส่
เอออันนั้นอีกสายพันหนึ่งอันนั้นดอกออกสีเหลืองเหลือง
เออใช่
อันนั้นดอกออกสีเหลืองเหลือง
อืม
วัดดีทักทายเด้อจ้ะ
อืม
เจ๊นงพาเลาะเลาะฮอด ฟินแลนด์เลย
อืม
ม้วนคากได้เก็บเห็ดนั่น
มวน
เอ้ยขึ้นเครื่องบินมาเก็บเห็ดคักตัวนี้
พูนพูน สวัสดีค่ะยายนงพาเลาะมาพี่แล้วมาบ้านยายสนแล้วจ้า อืมมาฟินแลนด์แล้วเด้อมาเก็บเห็ดฟินแลนด์จ้า เอาเอาเอาบ่นี่ มัน
มันเถ่าก็อย่าเอา
มันเถามันเปื่อยแล้วเนาะ
มันเปื้อแล้ว
ฝนเลยฝนตกหลายมันเปื่อย อืม พูดน่ะ
ฝนกระตกพี่น้องเอ๋ย ฝนตกจ้าทุกคน
ฝนตกฝนตก พูด บักหลาย
แดง
ใช่ นี่บ่ยายป๊าดดอกนี่แม่
งามเนาะ
อืม นี่มัน มาโพดมาพูดเถอะฮะนะ
มันนั่นบ่ตัดขาใส่อันดินจิไปร่วงใส่อันดอกอันซุปเปโรเออ
มึงตัดซะเนาะ เออเดี๋ยวคอยสิตัดเดี๋ยวนี้ละ
เอาหนีเฮ็ดเบื่อเลยนั่นเฮ็ดเบื่อมันหลายอย่าบ้างอย่าบ้างเฮ็ดเบื่อหลาย ไปบ้างมองมองอันที่ว่าอันเตียนเตียนนั่นเออ เออโอเค พูนไปบ้างข้างดอกพูนไป
อืมอืม
<laughs> อยากหัว หลายคัก
เหลือสองสามดอกคุณบักไง
สองสามดอกนู่น
คุณอีกสายพันธุ์หนึ่งคุณ
เอออีกสายพันธุ์นุ่นก็แซ่บ
อ่ะ
เออ จกออกว่างต้องหันหลักเราก็เล้าขามันซะมันจะไปร่วงใต้ซุปเปโร
อืม เออเออ
ซุปเปโรมันเฮ็ดดินยาก
เนาะ
เอาเลย
ตัดขาก่อน อ่ะมันบ่อืดดอกตัดออก
ตัดกึบโลดอันยายบ่ต้องเหลาตัดกึบเลย
ตัดกึบยาวๆโลดเนาะ อืม โอ้ย เจ้าของเขาก็ตามมานำ ตัวนี้ จังสีน้อยยาย
อืมตัดกึบกึบกึบโลด
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดดำอันตีนเขาพุ่น
อันนี้ตัดแล้ว เดี๋ยวตัดอัน ซุ่มบ่ท่านตัดนี่ก่อน คุณน่ะ ความงามมาโชว์ความงาม อุ้ยขาแน่นดีเนาะ
อืม
เอาดอกนี่ก่อน ปาดมาอยู่เลิกแท้
<laughs>
ขากะยาวอยู่ในมอดพี่แม่ นี่ คุณน่ะ
อืม
ตัดขาก่อนปุ่นดอกหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ปาด
ตกง่ายคักเนาะ
ดอกใหญ่คักสะอ่อน เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนั่นเพิ่งขึ้นมาพุ่นเลยใส่งาไม้พุ่น โอ้
<laughs>
ตกใจ ตกใจเจ้าของเขา
เออ ได้ฟังในสนหัวนี่ <laughs> เป็นตาแสบบ่
ตกใจ
โอ้ย เถอะยาย
ดอกนี้ก่อน
ได้ยินยายสนหัวก็แสบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปานนั้นยังเอาอยู่ญาติเขาปานนั้นเอาไว้ให้เขาซะอันเมื่อกี้นี่
โอ้ยอันนี้ก็เอา เอาไม่ญาติของเขาบ่
เออเอาไว้
เอาสนะโอ้ กินซะสนาข่อยบ่ญาติเจ้าดอก ดอกนี่เอาบ่ มันก็น่ะ
นี่มาเอาสองดอกนี่
ใช่นี่บ่
เออนั่นล่ะ
โอ้สามพุ่นตัวพุ่นกำลังหมุนขึ้นมาพุ่น
เออกำลังโผล่ติ
อืม แม่ขาบักยาวเลยพุ่นพุ่นงามให้ พุ่นน่ะ ปาดอาดลาดปานนางสาวไทย นี่ก็อันเป็นหูโซโวนี่มันสิมีบ่ในเจ้าของ
เดี๋ยวตื่นเด้อ
เออ เออบ่มีไปแล้ว <laughs> ตกใจเฮ้ย ฮะ
ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขำเถอะยายนงเนาะ
ก็ตกใจเนาะว่าหันแม่
เบิ่งยายนงแล้วอย่าลืมไปหายายสนฟินแลนด์เด้อเมียฝรั่งฟินแลนด์
นั่นงามบ่
เออ
เนาะ
อืม
ตาหันเฮา
เดี๋ยวสิพาไปหาไอ้เฮ็ดอัน ซุปเปโรโอ้ย
แม่ผุด
จิฮอดซุปเปโรบ่เฮาโอ้ยพอดิ
สิฮอดบ่ล่ะ
เฮ็ดแดงอยู่เต็มอยู่พุ่น
แม่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
พุ่น มีแต่ดอกง่ายๆแม่ เอาดอกนี้ก่อนจังเอาเอาดอกนั่น
เงินปลานี่หลายอยู่
เตี้ย อ้าว โอ้ย ข้อยก็ยังตกใจ
บ่ต้องเอากระสันขันเขาแทะแล้วเอาไว้หั่นละ
เออก็ตกใจอยู่บ่เศร้าเลยนี่นี่เห็นบ่
เอาเอาไว้นั่นละ
โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย ไปไปเอาดอกไปเบิ่งดอกพุ่น
ดอกนึงน่ะงามๆพุ่น
ขวัญหายขวัญเสียแล้ว <laughs> อีหยังเนาะสีชมพูของผู้ใดเหียไป ขวัญเสียน้ำทานค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเห็ดอัน่
แม ยายเบิ่ง
โอ้ยตะมุตะมิขึ้น
ป๊า ด โอ้
โอ้ยเสียงจุปากกันแม่
ย เฮ้ย ยายข่อยนั่งตัวได้มันจืนมันแฉะฝนตก ก้มดากอันเงื่องดากนี่แหละ นี่ดอกนี่เจ้าของเขาบ่อยู่แล้ว เจ้าของเขาไปแล้วอะ
ตะมุตะมิขึ้นอยู่นี่
อืม อ้ายขาบักยาวหนึ่งเนาะพุ่นน่ะ นี่พี่น้องเอ้ย พูนน่ะงามบ่เห็นบ่ พูน มันซ่อนหลาย เอาดอกนี่มายายเออเออ
ดอกนี่นี่นี่เอาเลยนี่นี่ดอกนี่
ใส่นี่บ่
อืมระวังอีกเด้ออย่าตื่นเด้อ
เอาอยู่เนาะ น้ำก็ต้องลงอยู่
น้ำตกอยู่ได้นั่น
อืม ยังข่อยหงายขึ้นก่อนเด้อข่อยย่านข่อยตื่นคือบางหัน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้บ่มีดอกยายเจ้าของเขาบ่อยู่จ้ะ เอ้ยเอาจังสี่ล่ะ ว่าสิบ่ตื่นก็ได้ นั่นเออไข่แน่บ่มีเจ้าของเขาบ่อยู่ อะ เฮ้ย นั่นน่ะไป เฮ้ยซ่อนมึงเนี่ย เสือก เอาดอกนี้ก่อน
ระวังเจ้าของเขาเด้อ
โอ้ยข่อยเบิ่งก่อนเด้อยายเด้อ มีเจ้าของบ่น้อฮัลโหล อยู่บ่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย <laughs> ยายเจ้ายันตัวข่อย ข่อยแฮงอันขวัญหาอยู่นี่ อืมเออใครแน่บ่อยู่เจ้าของบ่อยู่ อ่ะ อืมขอจะเดินงามๆนี่พุ่นน่ะ พูดโพ่แล้ว <laughs> ให้ละยาย
ขึ้นดอกนึง บ่แม่นพี่น้องเขากินไปหมดแล้วบ่ เอ้ยแหละ
เฮ้ยนั่นเฮ้ย
อยู่
เห็นบ่ ข่อยข่อยตื่นหรอกข่อยก็ตื่นตลอดเจ้ายังมาตื่นน้ำข่อยอยู่
สวัสดีทักทายจ้ะ
เอาคุณยายเก็บเอา มันมีบ่
มันแล้วแหละ
อู้ยตื่นเอากันว่าสั่นกับบ่เอามันแล้วพะนะ
ตัวยายนง
อย่าตัวข่อยแหงขวัญเสียอยู่วังหันน่ะนะ
โอ้
โอ้
ย
ย
ยายสน
เออป้านะ
ยายสนต้มคนได้เลย
<laughs> หมวนคักสิ
ทางนี้สองดอกนี่ นี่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 
หลายดอกอยู่ยายคุณ
นี่ ว่าสิพาไป หาเห็ดซุปปิโรที่ได้ซุปปิโรอีกบ่นี่
ข้าเอาเห็ดแดงอยู่นี่
ข้าวเห็ดแดกอยู่นี่ วางเด้อ
อย่า อย่าตัวข่อยข่อยเฮง
พ่อบ่
บ่บ่อยู่บ่อยู่ เออ บ่อยู่ดอกเจ้าของบ่อยู่เอาได้
นู่นข้างหลังเจ้าอยู่นู่น
ไหนอ่ะ นี่บ่
เออ เบิ่งรุมได้บ่
อืมอยู่บ่เนาะ บ่อยู่ดอก แข็งดีอยู่ ป้าดบักนัก
แม่นร้อย บ่แม่นร้อยแขวเขาเถาะแทะหมดบ่
มันบ่อยู่แหม
เออเอา
เขาบ่อยู่ดอกยาย
บ่อยู่ญาติเขาติ
เออบ่อยู่บ่อยู่
โอเค
อยู่บ่ล่ะเออบ่อยู่ งามอยู่ยายเอ้ย
เอาไม้เขียบเบิ่งอันนั้นดูอย่าเด้อเพราะว่ามันมีเห็ดเบื่ออยู่อันนึงนั่น เอาโกยมอดออกก็ได้ อย่าไปแตะเถอะเขาสั่น
โอ้ยอันนี้ละอันว่างหันละ
เออ
เพื่อความมั่นใจก็บ่ต้อง
เห็ดพิษมันหลายบ่ให้เอามือแตะ
โอ้อันเหลืองๆนั่นละ
กินได้อยู่อันนี้
อืมอ่ะ
อันนี้หังมันกินแล้วท้องยึง
อืมนี่น้อยมันน้อยโพดนี่อ่ะ แต่เอา
อู้ไปเอาบอก
พี่สองดอกมาเบิ่ง
อืม
บลูเบอร์รี่ อุ้ยบักงามเลย โอ้ยโอ้ย <laughs> ยังตื่นอยู่บ่เศร้าอยู่
ถ้าเราเก็บเห็ดนะมีคนถือกล้องให้น่ะ มัน โอเคเนาะยายเนาะ
เนาะอืม
อืม
นู่นน่ะ ต้นตะกร้าเรา
โอ้โห
พ่อบ่เฮา
เอาไปไว้รถก่อนบ่เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอัน
อืมแม่นอยู่
มันปูดำ
เออไปไว้รถก่อนเนาะมันหนักไหม
เออ
ไป
เปิดยายดงพอใจยังอันเนี้ย
พอแล้วล่ะอันนี้เฮาสิกินบ่หมด
โอเค
อืมเอาไปไว้รถเนาะ
อืม
อืมไป
นั่นเออนั่นข้างหน้า งามบ่ยายดอกเนี่ย
โอ้ยงามอยู่ดอกนี่ก็ได้ อืม อืม พุ่นน่ะ โอ้ย งามอยู่ยาย มันสิเอาบ่ล่ะ
เอาเอา เบิ่งดู
มีเจ้าของบ่
บ่ค่อยงกเด้
โอ้บ่มีเจ้าของบ่อยู่ เอาอยู่เนาะ
อืม
อืมไป พ่อละฮะน่ะ พ่อแล้วพี่น้องเสือกระแดงเฮ็ดกระแดง
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
จ้าไป
เดี๋ยวจิ ไปเบิ่งอันซุปเปโรพาไปเบิ่งซุปเปโรว่าไปโรเฮ็ดมันปูดำ
อืม
ว่ามันสิมีบ่
เต็มกระตาแล้วข่อยสิเมื่อแล้วบาดนี้นี่สิเอาอันนี้ไปไว้รถ เราก็เฮาก็ไปเบิ่งอันเฮ็ดซุปปิโลเนาะ
เออไปเบิ่งซุปเปโรอีก
อืม เอานี่ไปไว้รถมันหนักอืมเต็มกระตาแล้ว พ่อแล้วเฮ็ดอันนี้มื้อนี้จ้าพี่น้องปะ อ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้เต็มตาแล้วโอเคบ๊ายบายจ้า